มันก็หมดสัญญาแล้วก็เราก็ได้เดินออกมาหาแบบรู้ทางตัวเองตอนนี้ธุรกิจก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็แบบเหมือนพยายาม เรียกว่าหาเส้นทางใหม่ๆไป explore ตัวเองไป explore โลกไปอะไรพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วครับ
การที่
จริงๆจริงๆมันใช้เวลาตัดสินใจ
ก็เลยคุยกับทางผู้ใหญ่
เป็นนานเออ
นานไหมกว่าจะแบบว่าเฮ้ย ออกมาจาก safe zone
นานเหมือนกันครับนานเหมือนกันแล้วก็ ตอนที่คุยกับพี่ถาตอนวันออกมาก็
มีน้ำตา
ก็เศร้ามากเหมือนกันเพราะมันเหมือนแบบผมเดินออกจากลานจอดรถผมก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
มันมันเหมือนบ้านอ่ะเออมันเหมือนบ้านแล้วเราก็รักที่นี่มากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
เออ
ผมคิดว่าคุยกับพ่อแม่คุยกับเพื่อนคุยกับ พี่ๆหลายๆคนเขาบอกเออจริงๆมันก็มึงออกมาอยู่เองมันก็น่าจะพอไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยลองดู
ออกมาเป็นอิสระมันเคว้งมาแรก
จะ เรื่องใหม่ ความรู้สึก
เคว้งไหมแรกๆอะครับผมว่าแรกๆอาจจะยังไม่เคว้ง
ๆอ่าเหรอ
อ่า
เพราะทุกคนก็แบบหุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่สักปีสองปีอันนี้ไม่แน่
เออ เออเออ อ่
อ่
อ่า
ะ
า
ก็แต่ว่าก็ฝากด้วยครับ
อ่า
อื มตอนนั้นพี่ถาเขามีทักท้วงอะไรไหมฮะว่าตอนที่ไปคุยยื้อว่าเอ้ยอยาก
เขาก็ถามว่าคิดคิดดีแล้วใช่ไหมที่นี่ก็ยังเป็นบ้านอยู่นะอะไรเงี้ยแต่พี่ถาเขาบอกว่าก็เคารพการตัดสินใจ
อืม มาอยู่นะอ่าฮะ อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ไหว เหนื่อยหรืออะไรก็ยังกลับมาหาได้เสมอ
อืม
ครับพี่ถาเขาก็น่ารัก
ตอนนี้เจอภาวะนั้นหรือยังคะแบบเหนื่อยหรือไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยระหว่างการรับงานตอนนี้
เหนื่อย
ตอนนี้ ไหวครับแต่เหนื่อยฮะ
เหนื่อยเออ
เพราะอะไรคะเหนื่อย
ยากในการ manage เหรอ
มันทำ มันมันก็ทำเพราะเราออกมาเราต้องทำทุกอย่างเอง
อ่า
เราต้องติดต่อเองต่อให้เรามีผู้จัดการใหม่ก็แล้วแต่แต่ว่าจัดงานหรือว่าเอ่อการคิดงานทุกอย่าง creativity ทั้งหมดเรา process งานทั้งหมดเราคิดเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับใช่
อ่า อืมอืม process งานทั้งหมด จบอืม
แต่มันก็มีข้อดีอยู่ใช่ไหมคะกับการสแกนงานด้วยตัวเอง
งานที่
ใช่ครับก็ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่การข้อดีก็คือเหมือนแบบเราได้เลือกเองตัดสินใจเองคิดเองคือเราเราจะชอบทุกงานที่เราทำออกมาเองทั้งหมดเราจะภูมิใจกับงานที่เราทำทั้งหมด
อืม อืม
แต่
จริงๆ
การที่มีส่วนร่วมในการเลือกงานด้วยตัวเองทั้งหมดอะค่ะมันทำให้ ทิศทางการทำงานมันเหมือนเดิมไหมคะ
เออเป็นยังไงเออ
ผมว่ามันทำให้ได้ โตขึ้นอีกเหมือนแบบพอเราได้ตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเองคิดเองหนึ่งสองสามสี่เราได้รู้ process แล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องทำหนักขนาดไหนเขาต้องคิดอะไรขั้นตอนอะไรขนาดไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเราได้ทำงานจริงๆและได้โตขึ้นจริงๆอืมได้ก้าวผ่าน
อ่า อืม
ช่วงเวลาที่ดีขึ้น
แต่ว่าทิศทางการทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมคะแบบก็มีงานหลากหลายเพิ่มมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็กลับมาโฟกัสเอ่อ YouTube มากขึ้น
อ่า
ใช่
แสดงว่าเฟยก็คือยังจะเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปไม่ได้แบบว่า
เออจะไปสังกัดไหนหรือว่าอะไร
มองในอนาคตไปสังกัดไหน
ใช่ครับคิดว่าเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปครับแล้วก็ตอนนี้ไปทำธุรกิจหลายอย่างด้วยก็
อืม
เวลาก็ค่อนข้างน้อยพอสมควรใช่ครับ
น้องอืม
น้องน้องๆใจหายไหมเพราะเราก็รุ่นบุกเบิก
เออเราอยู่เราอยู่ที่นั่นมานานความผูกพัน
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้น
เออ ความผูกพันกับน้องๆในค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็มีมีพวกเอ่อณนนท์มีมาร์กอะไรเงี้ยมันก็ยังทักมาบ้างครับใช่แต่เรียกว่าใจหายมันก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าก็ยังเจอตามงานเมื่อวานยังเจอณนนท์อยู่ใช่
เออ อ่า อ่า
ใช่
อ่ะอีกเรื่อง
ผมว่าวงมันก็แคบๆแหละมันก็ไม่ได้หนีหายไปไหนใช
อ่า ได้ไม่ได้ไหน่เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่
เอาเอาเรื่องคอนเสิร์ตกันนะ
เขาทักอ่ะเอาต่อเลยค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน
เขาทักมาว่าอะไรเหรอคะถ้างั้นเพื่อนๆที่เขาทักมาเนี่ยเขาคิดถึงหรือว่ายังไง
เป็นยังไงบ้างเฉยๆอะไรอย่างนี้เลยพี่เป็นยังไงบ้างพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทักมาพี่ผมล็อกก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อ้าว
อ๋อวันนั้นร้านกิน
อ๋อ
โอ้ย
ข้าว
เออ
ฮอตนะ
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ฮอตนะ
ครับผม
เอออ่ะ
เออ
ถามเรื่องคอนเสิร์ตคุณอิงหน่อยเขาเปิดตัว
คุณอิงหน่อยอ่ะ
ครับ
แฟนคุณนี่ถอนหายใจเหมือนโล่งใจเลย
แม่
ครับ
เออ
หลุดออกจากวงโคจรสักทียังไง
มัน มันก็เก็บไว้นานเออมันก็เก็บไว้นานผมก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมก็คุยกับมันตั้งแต่
เออ
คุยกับเขาเขา
คุยอ๋อคุยกับ
ให้ให้เกียรติเพื่อนสาว
ให้เกียรติเพื่อน
อ๋อโอเคครับคุยกับ
ออกสื่อออกสื่อ
คุณอิงอ่า
เออ
คุยกับอิงตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมันก็บอกว่ายังไงดีจะพูดดีไหม
เออ
อืม
หรือจะไม่พูดดีหรืออะไรเงี้ยพอวันงานผมก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาจะพูดไหม แต่พอเขาพูดจริงๆผมก็ดั้งเดากับพี่พัชชัยวิรักษ์อะครับว่า
อ่า
จะพูดตอนนี้เลยไหมจะพูดตอนนี้เลยไหมพอพูดจริงผมก็เหมือนแบบ ถึงเวลาแล้วเพื่อนได้ปลดปล่อยแล้ว
แสดงว่าเรารู้มาตลอด
รู้มานานรู้มาตลอดรับรู้มาตลอด
รู้มาตลอดครับรู้มาตลอด รอบรู้มาตลอดครับ
อ่า
อึดอัดไหมตอนที่ก็รับรู้มาตลอดแต่เวลามี
มันมันก็ไม่ได้อึดอัดครับแต่มันก็เหมือนแบบ
ประเด็น
เขินก็เขินไม่สุดเออเขินก็เขินไม่สุดจะแซวก็แซวไม่ได้เอ
อ่า ใช่ รับรู้อยู่
อ บางทีเรามีเพื่อนเรามีแฟนเราก็อยากจะแอะนิดนึงแล้วก็ไม่กล้า
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้แอะได้เลย
โอ้พร้อมครับเต็มที่เลย ผมพร้อม
อ้าวแต่ว่า
วันนั้นเราก็ดีใจเกินเบอร์อยู่เหมือนกัน
เออ
วันนั้นแบบว่า
ตื่นเต้นด้วย
เออ
ตื่นเต้นมันลุ้นพอมันลุ้นแล้วพอมันปลดปล่อยมันก็แบบเขินไง
อ่า
แล้วตอนที่เรามีข่าวกับคุณอิงแฟนเขาแฟนทาง
เขา
เออคุณเออคุณบุ๊คเขาเข้าใจไหม
คุณเขาเข้าใจอยู่เขารู้
โอ้เขาตลกครับ
อ่ะ
เออ
เขาตลกเขาตลกเขารู้เขารู้ว่าอ๋อเฟยได้สบายมาก
ตลกข่าว
อ่ะแต่วันนั้น
รีวิวรีวิวความหวานคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
อืมความความ
อะไรนะครับ
รีวิวความ
หวาน
ความหวานคู่นี้เป็นไง
หวานของคู่อิงหน่อย
อุ้ย
ได้โอกาสแล้ว
เฮ้ยไปถามเขาเองดีกว่า
เออ แต่ว่าเราอิสระ
ก็ยังไม่เจอไงเรายังไม่เจอไง
เราในฐานะที่แบบเชียร์มาตลอด
เออ
อืม
เขาก็คู่รักทั่วไปเขาคนรักกันทั่วไปเขาก็ดูแลกันครับดูแลกันไม่ได้แบบมีโมเมนต์แบบอะไรขนาดนั้นอุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้
เออ
เออแต่แต่แต่ในวันนั้นคนก็ไปโฟกัสคนสาวๆที่นั่งข้างคุณโจลิน
อ๋
เออ
อยู่ดีคนเลยแบบว่าเอ้า
อ
อ่ะไอเออ
ยังไงอะไรยังอ่ะ
น้องครับ
อ่า
มาด้วยกันแล้วก็นั่งข้างด้วยกันเฉยๆ
เพราะว่าคนคน
ใช่เพราะว่าจริงๆมีพี่ออฟอีกคนนึงแต่พี่ออฟมันยืนอยู่ข้างหลัง
อ่าอ่า
อ่
อ่
แต่
า
า
เขาโฟกัสตั้งแต่คุณเริ่มเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วนะ
ครับ
อืม
เออ
เออ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็น้องน้องก็มาดูด้วยกันไอ้อิงเขาก็ฝากบอกว่าให้โจลินกับพี่ออฟมานั่งกับเฟย
เออ
อ๋อนึก
อ๋อ
แต่คนไปหลุดโฟกัสเป็น
ว่าหลุดจากคุณอิฟ เป็น
คู่เรากับ
เห็นแล้วครับ
เปิดด้วยเหมือนกัน
เห็นคอมเมนต์อยู่ครับแต่ว่าเอ่อไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
เออผีไม่ผลักเนาะไม่มีอะไรผลักเข้าหา
ให้แน่ชัดให้
ไม่ผลักผีไม่ผลัก
กันเนาะไม่ผลัก
ผีมีหลายตัวจังเลยนะ
เอาไปถึงคนนี้เหรอคะ
จะผลักกัน
เข้ามาถึงว่า
มาถึงไม่
คนนี้เหรอคะ
อ๋อตรงนี้แหละครับโอ้จะผลักกันให้ได้ทุกคู่เลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้
หรือว่าเบนเข็มแล้วเพราะพี่เฟย์บอกว่าจะคบแต่คนนอกวงการเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับ
อ่า
อ่ะเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมเคมีเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่คุณโพสต์เกี่ยวกับ
คุณก้อย
ไม่ใช่โพสอะไรนะ
อ๋อเรื่องมิ
งานมิจฉาชีพ
งานอ๋องานเข้าเหมือนกันคุณเหมือนคุณจะโดนมิดมิดมิดเข้าหากัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ผมขอแก้ข่าวเลยแล้วกันนะ
อ่าแก้ข่าวเลย
ไม่ใช่ผมแค่แชร์เฉยๆครับ
อ๋อ เออคุณโยง
แชร์ข่าว
ใช่คือผมผม
คุณ
ก็จริงๆก็ผมรู้เรื่อง
อ่า
อ่า แล้วก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับคิดว่าวันนี้เขาน่าจะโหนกระแสมั้งครับวันนี้
อืม
อ๋อ
ใช่
หมายถึงว่าทางทางทาง
ทางคนทางทางคนที่มี
ทางตัวผู้หญิงที่เป็นข่าวเนี่ยไปออกกระแส
ถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ผมไม่เกี่ยว ผมแค่แชร์ข่าวใน Facebook เฉยๆไม่ได้โดนอะไรไม่ได้โดน
เราไม่ได้โดน
แต่เราก็รับรู้เรื่องนี้วงการมาสักพักแล้ว
ก็รู้มาคร่าวๆครับ รู้มาคร่าวๆใช่ครับ
มีผู้เสียหายเยอะไหมที่เรารู้มาว่าคนที่ที่เพื่อนเพื่อนในวงการที่โดนอะไร
คิดว่าถ้าที่รู้ก็ประมาณหนึ่ง
อืม
ใช่
เหตุผลที่เราอยากแชร์ตอนนั้นเพราะอะไร อย่างคนอาจจะงงเอ้ยไม่ได้
เออนึกว่านึกว่าเราโดนด้วย
ไม่ไม่เกี่ยวครับ ก็แค่แค่เห็นข่าวเห็นผมแชร์ต่อๆกันมาครับ
อืม
ใช่ใช่มีเพื่อนมีเพื่อนใช่ใช่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
แค่แชร์เฉย
แชร์เฉยๆครับ
โอเค
โอเค
เอาก้อย
เอาแล้วก้อยหน่อยคนบอกต้องไปเข้าแถวรอเพื่อนเรา
เออผมเป็นพ่อสื่อเนาะ
เออใช่
โอ้ชอบ
ยอมรับแล้วใช่ไหมว่า
ผมเป็นสาวสาววายเป็น
เออ
ก็คือผมก็แค่แซวเพราะว่าพี่ทีมเขาก็มาแซวใช่ไหม
เออ
ผมแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเพื่อนผมก็ต่อแถวอยู่นะ
แต่คุณชงให้เพื่อนคุณสนั่นมากเลยนะ
ก็ ผมชอบชงครับ
อ่า
เพื่อนผมมันชอบเขินผมก็ชงให้มันยิ่งเขิน
ไม่หรือว่าคุณเห็นอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีแววไปต่อได้หรือเปล่าคุณชงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้มองจากตาผมเองแล้วกัน
อ่าแสดงว่า
ผมมันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ถึงไหน
มีลุ้นเหรอมีลุ้นเหรอ
ผมไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้อะ
ไม่
แต่เดี๋ยวจะพาไปเดินป่าด้วยกันอยู่
อ่า นี่แหละเรียนรู้ความลำบากด้วยกันเหรอคะ
ครับก็เป็นการเฟยกับก้อยนัตติดีมครับ
ร่วมทุกข์
ก็จัดแจงให้เพื่อนเลย
แล้วก็มี อะไรนะครับ
ทริปนี้ก็คือแบบว่าจัดแจง
ใช่ครับใช่ว่าไปเดินไปเที่ยวเฉยๆครับไม่มีอะไรครับไปเที่ยวเฉยๆใช่ครับ
ก็รอลุ้นกันดู
รอขอบคุณครับ
เหงื่อออก